สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สกลอำเภอคำเขื่อนแก้ว มีกิจกรรมนักศึกษาทำโครงงานส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐานค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกันได้เลยค่ะ ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะของนักศึกษา ก็อยู่กับท่านอาจารย์ที่เราได้รับเกียรติมาเป็นท่านวิทยากรในโครงการของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะขอสัมภาษณ์สอบถามความรู้สึกที่ท่านวิทยากร มีต่อนักศึกษาสกลของเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำโครงงานของเราในวันนี้ค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็น ที่ได้รับเชิญมาให้เป็นวิทยากรซึ่งถ้าถามว่าแตกต่างกันยังไงกับในระบบเด็กเด็กในระบบเขาจะมีพื้นความรู้เยอะกว่า แต่องค์ความรู้จะไม่เทียบกับ นักศึกษาซึ่งนักศึกษาจะมีหลายวัย ดังนั้นองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นนักศึกษามีเยอะ โดยเฉพาะคุณแม่แม่
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วดังนั้น เรานะเราควรดึงศักยภาพตรงนั้นออกมาในการทำโครงงาน ซึ่งเอาองค์ความรู้ที่เขามีมาสร้างโครงงานและเขียนในเชิงวิชาการ ค่ะซึ่งนักเรียนก็ให้ ความร่วมมือกันดีมากน่ารักค่ะแล้วก็
ให้ความร่วมมือ ค่ะ
แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันซึ่งตัวที่จะต้องเพิ่มเติมสำหรับพี่เนาะก็คือการศึกการเขียนในรูปของโครงงานวิทยาศาสตร์ให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่องค์ความรู้เขามีอยู่
ค่ะ ค่ะ
มีสัมภาษณ์แล้วคุยแล้วเขารู้เขาทำได้
ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าจะเขียนออกมายังไงก็คืออยากตรงนี้แหละที่
ก็เป็นตรงนี้ที่ท่านอาจารย์ได้มาเพิ่มเติมให้เติมเต็มให้นักศึกษาของเรานะคะ
ใช่ ค่ะ กลุ่มนี้ทำอะไรคะแม่
ทำย่านางผงค่ะ
ทำยะนางผง
ค่ะ
อ่าทำไมถึงทำยะนางผงความคิดของเราเป็นยังไงที่อยากทำใบยะนางผง
เพื่อเอาไว้รักษาไว้นานๆเพื่อได้ใช้เวลาเราจะไปแกงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาสมน้ำ
อ๋อ
ใช้ได้เลย
อ๋อเอาเทใส่น้ำผสมต้มแล้วก็ใส่เครื่องได้เลย
ค่ะ
อ๋อทีนี้ใบยะนางนี่ในชุมชนหายากหรือหาง่าย
หาได้ง่ายค่ะมีเยอะมาก
อ๋อมีเยอะมาก
ตามรั้วบ้านก็มี มีเยอะมากค่ะ
โอเค แล้วภูมิปัญญาอื่นๆในชุมชนเราละแม่มีไหมคะ
ก็อยากทำค่ะอยากทำต่อยอดถ้ามีโครงการอื่นมาก็อยากทำเหมือนกันค่ะ
อ๋อโอเควันนี้เราลองทำเขียนโครงงานในรูปของรายงานวิทยาศาสตร์ดูนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะเขียนไปด้วยกันตอน
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆของสกลอำเภอคำเขื่อนแก้วในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะสนุกแล้วก็ได้รับความรู้นะคะ อย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆของสกลอำเภอคำเขื่อนแก้วในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ